สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวกับดิฉันหทัยการนาดีค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ ติดตามรับชมได้ทางออนไลน์เช่นกันนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามานะคะ คอมเมนต์ได้รวมถึงรับชมสดๆช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะมีหลากหลายประเด็นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โดยมาที่ประเด็นแรกกันดีกว่า วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของข่าวดีนะคะสำหรับประเทศไทยค่ะ ศูนย์ AOC นะคะ หรือว่าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ ที่เราใช้โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนี่ยแหละค่ะ คว้ารางวัลระดับโลกนะคะ มาดูข้อมูลกันนะคะ สำหรับโครงการศูนย์ AOC นะคะ หรือว่าโครงการศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์นะคะ Anti Online Scam Operation Center นะคะ อันนี้อยู่ภายใต้การดำเนินงานของกระทรวง ดี อี นะคะ ซึ่งก็ได้รับรางวัลมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นรางวัลชนะเลิศ ประเภทเอ่อ Winner การสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ สำหรับรางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลที่ต้องบอกนะคะว่าเป็นโครงการที่ได้รับรางวัล Winners เนี่ยค่ะ มอบให้กับองค์กร ซึ่งก็เป็นหนึ่งในส่วนของกระทรวง ดี อี ของเรานะคะ ซึ่งทางศูนย์ AOC เนี่ยได้รางวัล The Winners ดับเบิลยู ซี Prizes สองพันยี่สิบห้า รางวัลนี้ได้จากใครสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ที ยู อันนี้เป็นหนึ่งใน สิบเก้า โครงการนะคะ ที่ได้รับรางวัล Winners ค่ะ เขาคัดเลือกมานะคะ มอบให้กับโครงการที่มีบทบาทโดดเด่นค่ะ ในเรื่องของการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี หรือว่าการสื่อสารนะคะ ที่เรารู้จักกันก็คือการใช้ ไอ ซี ที ค่ะ อันนี้เมื่อนำมาใช้แล้วจะเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะส่วนของประเทศไทยเองนะคะ ก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ นายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ ท่านก็นำทีม ดี อี เนี่ยแหละค่ะ ไปรับรางวัล The Winner ดับเบิลยู ซี Prize สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยเลยนะคะ ในเวทีนานาชาติที่สามารถที่จะโชว์ศักยภาพ เทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้ายกระดับความปลอดภัยด้านไซเบอร์นะคะ ออกสู่ประชาชน สำหรับข้อมูลนะคะ ตอนนี้จริงๆแล้วประเทศไทยนะคะ ก็ได้รับ สอง รางวัล อันแรกนะคะ เมื่อกี้บอกไปนะคะ เป็นรางวัล Winner ประเภท Building Confidence and Security in the Use of ไอ ซี ที นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นรางวัลที่ได้รับไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งรางวัลค่ะ รางวัลแชมเปี้ยน ทางด้านศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์ วิสิทธิ์สรอัต ปลัดกระทรวง ดี อี ค่ะ ท่านได้รับรางวัลแชมเปี้ยนเนี้ยค่ะ จากโครงการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ หรือว่า เอ โอ ซี นั่นเองค่ะ ซึ่งการจัดพิธีการมอบรางวัลนะคะ ทางสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ที ยู นะคะ มีการจัดมอบรางวัลนะคะ ดับเบิลยู ซิส Prizes นะคะ อันเนี้ยในระหว่างที่เขาประชุมกันนะคะ เป็นการประชุม World Summit on the Information Society หรือว่า ดับเบิลยู ซิส บวก ยี่สิบ High Level Event สองพันยี่สิบห้า ก็นะคะมีดรเอกพงษ์ริมเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวง ดี อี นะคะ ซึ่งท่านเป็นฐานะผู้อำนวยการศูนย์ เอ โอ ซี ด้วย รวมไปถึงนางสาวยุพาพรสิริกิจพานิชกุล ผู้ช่วยปลัดกระทรวง ดี อี ค่ะ ท่านก็มาเข้าร่วมนะคะที่สำนักงานใหญ่ ไอ ที ยู อยู่ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะต้องบอกว่าโครงการที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยกว่าเราจะได้รับรางวัลตรงนี้มานะคะ ต้องฝ่าฟันด่านค่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โครงการจากหน่วยงานต่างๆทั่วโลกเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ความสำคัญของรางวัลนะคะ ความสำคัญของรางวัลได้มาได้อย่างไรนะคะ การที่เราได้มาแล้วเนี่ยมันจะบ่งบอกแล้วก็แสดงถึงศักยภาพทางเทคโนโลยีดิจิทัลของประเทศไทยบนเวทีโลกนะคะ รวมถึงการตอกย้ำบทบาทของไทยในการยกระดับความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ รวมถึงการส่งเสริมการใช้ ไอ ซี ที หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยแหละค่ะ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเลยนะคะส่วนข้อมูลค่ะของศูนย์ เอ โอ ซี ค่ะสำหรับศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์หรือว่า เอ โอ ซี นะคะ ชื่อเต็มๆนะคะก็คือ Anti Online Scam Operation Center นะคะ จัดตั้งหรือว่าก่อตั้งขึ้นเนี่ยแหละค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ยังไม่ถึง สอง ปีเลย ศูนย์นี้นะคะเป็นนกลไกหลักของประเทศไทยค่ะ ในการที่รับแจ้งเหตุป้องกัน และจัดการกับภัยหลอกลวงออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันก็คือภัยหลอกลวงออนไลน์เนี่ยเป็นภัยคุกคามที่สำคัญแล้วก็จะต้องได้รับการ ดูแลนะคะ อย่างทั่วถึงกับประชาชนทุกคนแล้วก็ทุกหน่วยงานทุกองค์กรเลย เป้าหมายหลักของศูนย์ เอ โอ ซี นะคะ มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย สี่ ประการด้วยกันค่ะ ประการแรกคืออันนี้นะคะ อายัดบัญชีคนร้ายทันที เพื่อปกป้องความเสียหายของผู้เสียหายอย่างเร่งด่วนหากเกิดเหตุขึ้นนะคะ สอง นะคะ ติดตามความคืบหน้าทุกขั้นตอน เพื่อที่จะให้ผู้ที่เสียหายอะค่ะ ได้รับความเป็นธรรมให้มากที่สุด แล้วก็ สิ่งที่เสียหายไปต้องสามารถตรวจสอบแล้วก็ติดตามสถานะได้ตลอดเวลานะคะ สาม ค่ะ เร่งรัดการคืนเงินนะคะ เป็นการเร่งรัดการคืนเงินให้กับผู้เสียหายนะคะนำเงินมาคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็แบบที่สี่นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการจับกุมและขยายผล ทั้งนี้เพื่อให้สามารถดำเนินคดีกับเครือข่ายอาชญากรนะคะ อาชญากรไฟเบอร์ไซเบอร์นะคะ ได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ครบวงจร ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเลยล่ะค่ะ อ่ะ อันนี้คือข่าวดีนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูเรื่องถัดมา อันนี้ก็เรื่องเอ่อต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของค่าไฟค่ะ ค่าไฟที่ผ่านมาแพงไหม แพงแน่นอนนะคะ หลายคนก็คือบ่นโอดเลยยิ่งเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็คือค่าไฟเนี่ยขึ้นเยอะมากๆเลย ตอนนี้ค่ะ นายพีรพันธ์นะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ประกาศเร่งเดินหน้าแก้โครงสร้างไฟฟ้าของประเทศไทยอย่างจริงจังนะคะ เพื่อที่จะลดค่าไฟให้ถูกลง ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงพลังงานสะอาดได้มากขึ้น แล้วก็ในราคาที่ประหยัดมากขึ้นค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมคะ อันนี้คือสาเหตุที่ค่าไฟฟ้าแพงเนี่ยมาจากอะไรก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมคะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ท่านเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านไปออกรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะคะท่านบอกว่า เคยสงสัยกันบ้างไหมนะคะว่าทำไมค่าไฟที่บ้านของคุณเนี่ยยังแพงอยู่ทั้งทั้งที่ประเทศไทยเองอ่ะก็มีโรงไฟฟ้า ข้อเท็จจริงก็คือนี่เลยค่ะ กำไรนะคะเรื่องของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้จ่ายค่ากำไรให้กับรัฐบาลด้วยกันเองแต่ว่ารัฐบาลจ่ายค่ากำไรเกี่ยวกับไฟฟ้าให้กับเอกชน สอง เรื่องของต้นทุนค่ะที่ผ่านมาต้นทุนของค่าไฟของประเทศไทยเนี่ยสูงมากเกิดจากอะไรเพราะว่าเรานำเข้าแก๊ส N แอล เอ็น จี นะคะขออภัยค่ะนี่ค่ะแก๊ส แอล เอ็น จี นะคะซึ่งเป็นแก๊สธรรมชาติเหลวนำเข้ามาจากต่างประเทศก็มีการขนส่งมาทางเรือราคาของ แอล เอ็น จี นะคะก็ผันผวนตามราคาตลาดโลกเลย มีคนหลายคนก็มีข้อมูลความรู้นะคะแล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องนำเข้าแก๊ส แอล เอ็น จี หรือว่าก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยมาจากต่างประเทศด้วยเหตุผลเพราะว่าปริมาณก๊าซธรรมชาตินะคะหรือว่าผลผลิตที่ได้ในประเทศไทยที่ต้องการใช้ภายในประเทศนะคะ มีไม่พอต่อความต้องการใช้โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม เนื่องในเรื่องของการนำไปผลิตกระแสไฟฟ้านะคะเราก็เลยมีการนำเข้า แอล เอ็น จี นะคะเข้ามาในประเทศไทยพอนำเข้ามาแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานด้วยนะคะ สาเหตุถัดมานะคะเนี่ยค่ะในเรื่องของสัญญาซื้อขายนะคะ ยังมีสัญญาซื้อขายไฟจากเอกชนค้างอยู่ ซึ่งยาวนานเป็นแบบสิบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยทำให้เราต้องแบกรับราคาที่ไม่เป็นธรรมที่เราต้องจ่ายไป แล้วก็บอกว่าค่าไฟแพงเนี่ยในทุกๆเดือนนะคะ ก็เลยต้องหาทางแก้ไขกันนะคะนั่นหมายความว่าตอนนี้ค่ะ ข่าวดีของพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลเองนะคะ มีการเตรียมการแก้ไขโครงสร้างไฟฟ้า จะรื้อแผน พี ดี พี นะคะ Power Development Plan ซึ่งอันนี้เป็นแผนการพัฒนาระบบไฟฟ้าของประเทศไทยในระยะยาวค่ะ ถือว่าเป็นแผนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยตัวใหม่ครั้งใหม่ เพื่อที่จะให้หน่วยงานภาครัฐบาลเองนะคะ หน่วยงานเอ่ออย่างเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่รู้จักกันก็คือกฟผ.นะคะ เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ลดการพึ่งพาจากภาคเอกชนให้น้อยลงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ลดต้นทุนของค่าไฟฟ้าได้มากขึ้น พอต้นทุนลดมากขึ้น เราก็จะจ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยค่ะน้อยลงนะคะ ต่อมาอ่าเป็นการตั้งคณะกรรมการจัดทำแผน พี ดี พี ใหม่นะคะ ก็เป็นคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ซึ่งทางกพช.ค่ะ เขาได้มีมติที่จะแต่งตั้งนะคะ คณะกรรมการทำแผนชุดใหม่แล้วล่ะ เพื่อให้ไปเป็นไปตามทิศทางของทางรัฐบาลที่ได้วางไว้นะคะ คราวนี้เมื่อกี้ตอนแรกเลยเราพูดถึงระบบพลังงานสะอาดนะคะ ก็มีการผลักดันเช่นเดียวกันนะคะ ส่งเสริมพลังงานสะอาดให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ผลักดันในเรื่องของระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา นี่เลย Solar Rooftop นะคะ เพื่อเวลาการติดตั้งอะค่ะจะให้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ประชาชนใช้ได้มากขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตให้ยุ่งยากอีกต่อไป ซึ่งในขณะนี้นะคะ พรบส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย ก็กำลังจะเตรียมการนำเสนอเข้าสู่ครม.แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ และอีกหนึ่งอันนะคะ นี่เลยค่ะ เรื่องของการเจรจานะคะ กับผู้ผลิตโซลาร์เซลล์โดยตรง รัฐบาลกำลังเจรจากับผู้ผลิตโดยตรงเลยนะคะ เพื่อหาโซลาร์เซลล์ราคาถูกนะคะ เน้นย้ำค่ะ ต้องราคาถูกมาให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะ ให้สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย สามารถใช้พลังงานสะอาดได้นะคะ เข้าถึงได้แล้วก็ใช้ในราคาที่ประหยัดด้วยนะคะ นี่คือวิธีที่ทางภาครัฐบาลนะคะ พยายามที่จะหาวิธีที่จะให้ประชาชนเนี่ยค่ะใช้ไฟฟ้าได้ราคาถูกนะคะ แล้วก็จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของตัวเองด้วยนะคะ ใช้พลังงานหมุนเวียนเข้ามาผลิตไฟฟ้าให้เพิ่มมากขึ้น สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ค่าไฟจะถูกลงหรือไม่ก็ ใช้เท่าเดิมนะคะไม่ได้ใช้มากขึ้นหรอกใช้เท่าเดิมแต่ราคาก็จะถูกน้อยลงนะคะแล้วก็เรื่องของต้นทุนของทางธุรกิจก็เช่นเดียวกันต้นทุนด้านพลังงานเนี่ยค่ะมีราคาสูงมากนะคะในปัจจุบันนี้ถ้าลดต้นทุนในภาคธุรกิจนะคะในเรื่องของพลังงานเรื่องค่าไฟเศรษฐกิจจะหมุนเวียนดีขึ้นสินค้าจะราคาถูกลงพี่น้องประชาชนก็มีโอกาสซื้อสินค้าได้ในราคาที่ดีย่อมเยามากขึ้นนะคะมีกำลังในการซื้อมากขึ้นส่วนอย่างกรณีผู้ประกอบการบริษัทอะไรต่างๆค่ะก็อาจจะมีปันผลมีโบนัสให้กับ ลูกจ้างได้มากขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงทางธุรกิจของประเทศไทยซึ่งรัฐบาลก็เดินหน้าอย่างเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าพลังงานเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจะสามารถเข้าถึงพลังงานได้ในราคาที่เป็นธรรมด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะเหตุผลที่ นี่เลยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยท่านประกาศว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้องแก้ไขโครงสร้างไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยอย่างจริงจังเพื่อให้ประชาชนค่ะใช้จ่ายค่าไฟน้อยลงแล้วก็เป็นธรรมมากขึ้นค่ะ เอาละเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมากับคนคุยข่าวค่ะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาแล้วเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ
ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ประเทศไทยจะเห็นอะไรในอนาคตกับกลุ่มของอาเซียนเองนะคะ
การท่องเที่ยวอาเซียนนะคะ เราก็มีการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นอาเซียน Tourism Hub นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะทางบกทางอากาศทางเรือหรือทางรางส่งเสริมให้มีการเดินทางเข้ามาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในแหล่งท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆ กิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ความสนใจ เดินทางเข้ามาประเทศไทย เดินทางเข้ามาจังหวัดเพชรบุรี เพื่อที่จะสร้างเม็ดเงิน สร้างรายได้ให้กับจังหวัดเพชรบุรีและก็ประเทศไทยได้อย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในภาคอุตสาหกรรม การผลิตเราจะได้พันธมิตรในการผลิตได้ความรู้ได้ประสบการณ์ และสิ่งสำคัญคือได้รายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างมาก นี่คือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทย ผมอยากให้ประชาคมอาเซียนได้ตระหนักเรื่องนี้อย่างมาก เรามาร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวอาเซียน
อาเซียน
หนึ่งวิสัยทัศน์
หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
หนึ่งประชาคม
ดี สวย จึ้งอ่ะ เอฟค่ะ พร้อมส่งด้วย ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไปเลยดีกว่า
ข้อมูลส่วนบุคคลควรระวังให้ดี เพราะข้อมูลของคุณอาจเกิดการรั่วไหล
อ้าว แล้วถ้าเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินล่ะ ข้อมูลของเราจะเป็นยังไง
ไม่ต้องกังวล มี พี ดี พี เอ คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคน รวมถึงการจัดเก็บข้อมูล และการนำข้อมูลไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบ และไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสียก่อน
รู้สิทธิ์ของคุณ
ปกป้องข้อมูลของคุณ
ยังอยู่กับคนคุยข่าวนะคะคุณผู้ชมค่ะคราวนี้มาดูเรื่องของผลไม้ไทยกันบ้างค่ะสำหรับอินโฟนี้นะคะเห็นรูปเป็นเครื่องบินมีผลไม้ค่ะแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะเราเตรียมที่จะติดปีกผลไม้ไทยนำไปเสิร์ฟบนเครื่องตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแคมเปญ Fruit on Board นะคะ สำหรับผลไม้ไทยก็ต้องกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมคะโครงการ Fruit on Board นะคะกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเข้ามาเชิญชวนนะคะกับสายการบินยักษ์ใหญ่ แอร์เอเชียนะคะไทยแอร์เอเชียให้มาเป็นพันธมิตรค่ะ ในเรื่องของการรับซื้อผลไม้จากเกษตรกรนะคะ มีเป้าหมายนะคะที่จะสนับสนุนเกษตรกรไทยเนี่ยแหละค่ะเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้นะคะ ให้เอาผลไม้ไทยมาแปรรูปเป็นอาหารนะคะ มีเป็นเมนูต่างๆบนเครื่องบินนะคะ ส่วนผลไม้ที่รับซื้อนะคะหลักๆตอนนี้ค่ะมี สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือลำไยนะคะ มังคุด แล้วก็สับปะรดภูแล เป้าหมายปริมาณทั้งหมดที่จะรับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน ตันนะคะ ถามว่าทำไมถึงมีเป้าหมายโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันก็ทราบดีอยู่ว่าในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะผลไม้ที่ออกในฤดูกาลนี้นะคะค่อนข้างที่จะราคาไม่สูงมากนะคะ หลายที่ราคาตกต่ำเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยแหละค่ะอย่างจริงจังนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือการนำไปทำเป็นอาหาร ทำเป็น snack box นะคะ ทำเป็นของว่างต่างๆ เพื่อที่จะเสิร์ฟบนเครื่องบิน ถามว่าใครได้ทานบ้างแน่นอนค่ะ นอกเหนือจากชาวไทยนะคะ ก็คือพี่น้องชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาในประเทศค่ะ อ่ามันไปผลิตเป็นเมนูเครื่องดื่ม snack box นะคะ ก็คือนำไปเป็นของจำหน่ายบนเครื่องนะคะ มีบริการอุ่นร้อนนะคะ อาหารอุ่นร้อน จำหน่ายบนเที่ยวบินนะคะ ทั้งเส้นทางนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ เริ่มเดือนกรกฎาคมนี้ละค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยละค่ะ เราก็จะจำหน่ายตั้งแต่กรกฎาไปจนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย มาดูเมนูกันบ้างนะคะว่าผลไม้สามชนิดนะคะมังคุดสับปะรดภูแลนะคะมังคุดแล้วก็ลำไยเอ๊ะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะอย่างของเมนูเดือนกรกฎาคมนะคะจะเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับลำไยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลำไยเอ่อเอาลำไยเข้ามา เอามาเป็นอาหารด้วยอย่างอันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่ซอสลำไยเคยทานแต่ไก่ทอดหาดใหญ่เฉยๆใช่ไหมคะราดหอมเจียวใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะมีเป็นเมนูที่ดูสร้างมูลค่าขึ้นมาด้วยแล้วก็น่าจะอร่อยนะฟังชื่อไก่ทอดหาดใหญ่อย่างที่เราเคยทานนี่แหละแต่ว่ามีซอสลำไยมาด้วยนะคะแล้วก็จะมีโอเอ๋วน้ำลำไยโกจิเบอร์รี่นะคะโอเอ๋วก็จะเป็น อาหารทางภาคใต้นะคะก็นำมาปรับ adapt ใช้กับลำไยด้วยนะคะใครอยากทานเมนูลำไยนะคะไทยแอร์เอเชียเดือนกรกฎาคมนี้นะคะบนเครื่องเลยส่วนอันนี้สิงหาคมค่ะจะเป็นมังคุดค่ะมังคุดจะมียำมังคุดแก้วกุ้งสดนะคะมีแกงเผ็ดเป็ดย่างใส่มังคุดอืมนะแซ่บนะคะ ฮอกไกโดโร มังคุดฮอกไกโดโรมังคุดเหมือนเอามาม้วนๆนะคะ ก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะเป็นเมนูเดือนสิงหาคม ต่อมาพฤศจิกายนไปจนถึงธันวาคมนะคะ ก็จะเป็นเมนูของสับปะรดภูแลค่ะ ก็จะมีพิซซ่าฮาวายเอียนอ๋อต้องใช้สับปะรดอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้เมนูเอ่อใช้สับปะรดภูแลมาทำนะคะ น้ำพริกอ่องสับปะรดอืมน่าทานมากๆเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างเฉยๆไม่ได้มีแค่นี้นะ จริงๆ น่าจะมีมากกว่านี้นะคะ เป็นเมนูนะ ก็แน่นอนค่ะว่า จะมีส่วนลดพิเศษนะคะสำหรับเมนูผลไม้นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชน ไปซื้อไปลองชิมนะคะในไฟลต์นะคะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ก็จะช่วยในการเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้นนะคะของเอ่อประชาชนเองนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการกระจายจำหน่ายนะคะ ผลไม้ไทยนะคะ ให้ไม่เอ่อต้องบอกว่าไม่ค้างตลาดนะคะ เพราะถ้าค้างเยอะๆเนี่ยราคาก็จะน้อยสงสารพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ก็จับมือกันทำแบบนี้แน่นอนเลยว่าประชาชนที่ซื้อไปเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าได้ทั้งความอร่อย แล้วก็น่าจะเป็นเมนูที่ประทับใจ แล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนด้วยอ่านะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ขอเชิญชวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะคะ ทุกๆแห่งเลย มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ กระจายผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ของพี่น้องชาวสวนนะคะ ในฤดูการผลิตเนี้ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ เลือกซื้อเมนูผลไม้นะคะ ภายใต้กิจกรรมนี้แหละค่ะ Fruit on Board มาบริโภคผลไม้ที่มีคุณภาพ คุณภาพดีนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่อร่อย แล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรของไทยของเราด้วยนะคะ โครงการดีๆนะคะ Fruit on Board ตั้งแต่เดือนนี้เลย กรกฎาคมไปจนถึงสิ้นธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยแอร์เอเชียนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ